โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวสารว่าผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับผมจากเดิมชื่อช่อง Anime Gamer CH ก็เปลี่ยนเป็นช่อง Not Me Net CH แล้วนะครับผมก็ ยังคงเล่นเกมจากอนิเมะอยู่นะครับผมแต่ว่าจะมีเกมอื่นๆนะครับผมที่ไม่ได้เกี่ยวกับเกมจากอนิเมะ มาลงในช่องด้วยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้มันคือเกมอนิเมะเนี่ย ค่อนข้างที่จะ มีน้อยนะครับผมแล้วก็เกมถังซานก็ หลายๆคนเนี่ยผมเชื่อได้ว่าก็อาจจะเลิกเล่นไปกันบ้างนะครับ เนื่องจากว่าเคยเล่นเซิร์ฟจีนเซิร์ฟไต้หวันมาแล้วก็มาเล่นเซิร์ฟไทยเนี่ยอาจจะเล่นมานานแล้วแล้วก็เบื่อนะครับผมเนาะถึงจุดสูงสุดของตัวเองแล้วนะครับผมถึงแม้ว่าจะเติมไปเยอะก็ตามนะครับ อย่างกิวผมเนี่ยหัวกิวก็เหมือนกับว่าจะน่าจะเลิกเล่นไปแล้วนะครับผมก็เสียดายนะเสียดาย แต่ว่าผมก็ยังจะเล่นเกมนี้อยู่ แล้วก็จะทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้ลงเรื่อยๆนะครับ แต่ก็จะ หาเกมใหม่ๆนะครับผมหรือว่าเกมเก่าๆที่สามารถเล่นกับคนดูได้เวลา stream เนี่ยเล่นกับคนดูได้นะครับ คือต้องบอกว่าช่วงเนี้ยเดี๋ยวผมจะหาเวลาจัดสรรเวลาแล้วก็จะมา stream แล้วนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะ stream เกมอะไรดีนะ แล้วก็จะหาเกมที่เล่นกับเพื่อนๆได้ ถ้าใครมีเกมไหนนะครับผมที่สามารถเล่นกับคนดูได้หรือว่าเป็นเกม MOBA ก็ได้อะ ROV อย่างเงี้ยเล่นไหม ROV เดี๋ยวผมก็จะมา stream นะเดี๋ยวต้องลองดูก่อนเดี๋ยวต้องไปฝึกเล่นในคอมก่อนนะครับ เพราะว่าใน มือถือผมเนี่ย มันส่งไปใน คอมไม่ได้ ผมทำไม่เป็นนะครับ แล้วก็เวลาถ้าซื้อสายมาเสียบเนี่ยมันอาจจะเล่นติดๆขัดๆไงเดี๋ยวไปเล่นในคอมดีกว่าเดี๋ยวโหลดในคอมมาเล่นนะครับ ROV ถ้าใครจะเล่นเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะROV นะครับ rank ผมก็อยู่แค่ Commander ยังไม่ถึง Con นะครับ ก็สามารถมาแบกผมได้นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวหาเวลาแล้วกันนะครับผมเนาะวันนี้ก็มาแจ้งข่าวสารนะครับ ฝากติดตามช่องผมต่อไปเรื่อยๆนะครับโหช่วงนี้คนดูก็แบบน้อยลงนะครับผมเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะ เพราะว่าชื่อช่องหรือเปล่าเนาะตอนนั้นมันก็มีแบบว่าเป็นพวก toy พวกอนิเมะพวกอะไรพวกเนี้ยเกี่ยวกับเด็กเนี่ยมันแบบว่าหา การมองเห็นเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะน้อยลงเนาะผมก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชื่อช่องดีกว่านะครับผมก็เป็น Not Me Net CH นะครับก็ฝากติดตามไปด้วยนะ คลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวสารประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะหาเวลามา stream จริงๆstream แบบจริงๆจังๆแล้วก็เล่นกับคนดูเลยนะครับผมนะจะได้แบบว่า มีปฏิสัมพันธ์กับ คนดูได้ง่ายขึ้นเนาะจะได้แบบว่ามีแบบ FC ติดตามแบบจริงๆจังๆกับเขาสักทีหนึ่งนะครับผมเนาะโอเคคลิปนี้มีประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเวลาผม stream เนี่ยจะได้มาดูกันนะครับผมเนาะโอเคบ๊ายบายครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ